ที่ปากที่ตาออกจะเลื้อย
ยิงจับ
เลื้อย
เลื้อยใช่ไหมครับถ้าเห็นเลื้อยนะ
ถ้าเราไม่ที่ออกมันเลื้อยเลย
โอ้นี่มันยังหาทางไม่ไปไม่ได้นะครับ
มันยังมองไม่เห็น
โอ้ มองไม่เห็น ถ้ามองเห็นนี่จะไปเลยที่ทาง
ตอนไปปล่อยต้อง2 คนหรือ3 คน
ไวแล้วเนี่ย
เมื่อวานที่จับแม่งแรงดิ้น
แต่ไปปล่อยที่นั่นน่ะ จะช้า
นานเลย
แล้วเมื่อวานทำไงถึงจับ
ไปถึงนู้นจะอยู่เฉย
มันโผล่มาครึ่ง
นอกจากไปบอกก็บอกไปเลย
มันก็ไป
ไปอยู่ที่ดีเขาจะหายไป ผมเป็นศาลเจ้าพ่องูโดยตรงเลย
ที่ไหน
โรงแรมอยุธยานะฮะโรงแรม
พุทธอินป่ะ โรจนะ
นี่
โ
โรงแรมนี่ฮะทางอยุธยาซ้ายมือ
พุทธอินไง
พุทธอินสองเนี่ย อ๋อศาลใหญ่
นั่นแหละ
ได้มีวัดด้วยนะมีวัด
มีวัดอยู่ก่อนถึงโรงแรม
ศาลเจ้าพ่องูมีป่าใหญ่ไหมพี่
เป็นป่า ก็ไปปล่อยก็ไม่มีใครเคยเห็นสักที
อ๋อปล่อยแล้วก็หายไปเลยครับ
มันอยู่นั่นแหละ
น่ะเป็นพันตัวน่ะ
โอ้
เพราะได้ส่วนใหญ่ได้คือไว้ที่นั่นไว้ที่ศาล
อยุธยาเราไปปลูกปล่อยนั่นหมดเลย
พวกก็ดีอาจอยู่แถวนั้นไม่ไปไหนนะ
ป่าใหญ่ตรงนั้น
เขาไม่เจอกันนะ
ป่าใหญ่เลยพี่
ก็อยู่นั่นแหละ
อยู่นั่นแต่ถ้าเกิดว่าออกมาเพ่นพ่านแล้วพวกโรงแรมก็ต้องเห็นเพราะติดโรงแรมเลยอ่ะ
แต่ไม่เห็นนะครับ
ไม่มีใครเห็นเลย
โอ้
ฮะไอ้เมื่อคืนใครจับจับด้วยป่ะเนี่ย ทีมไหนจับ ทีมเนี่ยทีมเนี่ย
จะไปปล่อยที่
สอบด้วย
ศาลเจ้าพ่องูครับ น่าจะเป็น ระดับเจ้าพ่อแล้วตัวใหญ่จริงๆครับ
ทีนี้มันยังมีแรงรัดนะ
เอามาลี่ลองเลย
ตอนนี้กำลังหิวเลยเนี่ย ดูนี่
มันโมโหด้วยนะมันไม่ได้กินอะไรเนี่ย
หิวหิวเนี่ย
จะกินก็ไม่ได้กิน
เอาหมาไปล่อออกมาอีก
ไม่ได้กินคนนะผมว่า
จะกินหมาก็ไม่กินมันคายออกมา
ถ้าเห็นแล้วมันคาย
พูดถึงว่าตัวนี้กำลังหิวเนี่ยหิวกำลังหิวตัวผอมเลย กำลังหิวเลย
แต่ที่เจอที่ก่อนที่มาก็อาจารย์ที่ดึงขึ้นจากขนนไอ้ที่ดึงไม่ขึ้นอ่ะไอ้นั่นใหญ่กันนี่
กำลังหิวครับ
มีแต่กระดูกแล้วเนี่ย
ทำไมไม่มีอะไรกินมันมา
เขากินอะไรได้บ้างครับเนี่ยต้องไปกิน
มันกินปลา
ให้หลวงพ่อไปเลี้ยงหน้าสิ
แต่เราก็ทำเลี้ยงไว้ไม่ได้ครับ
พี่ปลาบาดใส่หัวเต็มหัว
มีแต่บาดไก่วันละ2 ตัว
ถ้าเกิดจะเลี้ยงอ่ะ เลี้ยงพวกงูเผือก วัด อะไรที่ ปากช่องอ่ะ เป็นงูเผือก
งูเผือกเหรอครับ
เหลือมเนี่ยแต่เหลือมเผือก มาเลี้ยงไว้อ่ะ
เผือกทั้งตัวเลย
ทั้งตัวเลย
โอ้โห ถ้าเป็นเผือกมันน่า
มันจับหนังยาว
เพียนจับยังไงยังอยู่ นั่งเลยเหรอ
นั่งฟังแต่สอง
ดึงกันตั้งหลายคน
นี่ล็อกคอมเหรอ นี่เลื้อยมาแล้วกดคอจับเลยล่ะ
มันโผล่มาครึ่งตัวก็รวบแล้วครับ
ครึ่งตัวรวบเลยแล้วมันไม่แรงมันดูสู้ป่ะ
สู้
ทำไมหลายคนเอาไม่อยู่นะ
ก็ลุมมันจับลุมเลยครับไม่รอ
ถ้าคนเดียวเสร็จเลยจำไม่ได้
คนเดียวมันมุด
ไม่ได้ถ้าคนเดียว
คนเดียวจับไม่ได้นะพี่
อย่างน้อยต้องสองคน
มันหมุนเรา
แรงแรงมันเยอะแรงมันเยอะ
ที่แรกมันขึ้นมากัดหมาแล้วทีนี้มันเห็นคนเยอะมันก็คลานลงไปแล้วมันหายไปเลยทีนี้พี่เอ็มอ้วนก็มาเอาหมาไปตั้งไว้รอแล้วก็กลับไป
มันโผล่มาไหม
มาไว้ดัก2 ทุ่มมันเพิ่งมากิน5 ทุ่มกว่าเนี่ย
แสดงว่าหิวจัด
เรามันจะอาบน้ำพอดีเนนพ่อพ่อพ่อเนี่ยนึกว่าอะไรวะนึกว่างูโผล่จับงูได้แล้วครับเอ้า บอกว่าเนนว่าเฝ้าไว้นะงูโผล่มาเรียกเอิญมาช่วย
สัมผัสมันไวมาก
จับได้แล้วแบกสอบไปเลย
งูเหลือมใหญ่จริงครับ FC ครับเดี๋ยวเราจะไปปล่อยนะครับ ที่ศาลเจ้าพ่องูจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ใหญ่จริง ๆ ครับ
ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะมารัดสบายเลย
ช่วงนี้
แรงเยอะ
ก็ฝาก FC ระวังด้วยนะครับ
ขนาดจับไว้บีบคอไว้มันยังดิ้นเลย
งูใหญ่ งูอะไรจะออกมาเยอะครับช่วงนี้
ตัวเงินตัวทองอ่ะ โอ้มันห้าตัวลุมเหลือมกระจายเลย
อะไร
นั่นแหละ
ฝาก FC ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายไปแล้ว
โอเค